สวัสดีครับผม เจอกันอีกครั้งครับผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมวันนี้วันที่ 9 นะครับผมมิถุนายน 2514 นะครับผมวันนี้สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผมที่ติดตามรับชมทีมงานอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมเกี่ยวกับการเจาะบาดาลนะครับผมหรือว่ากับการติดตั้งแผงโซล่าเซลล์นะครับผมวันนี้นะครับผมมาอยู่ที่อำเภอท่าแซะจังหวัดชุมพรนะครับผมวันนี้มาเจาะน้ำบาดาลล่องใต้มาเลยครับผมวันนี้นะครับผมอำนาจทั่วไทยนะผมทั่วไทยจริงๆนะผมไปทุกจังหวัดนะครับผมที่มีคนจ้างนะครับผม อย่างวันนี้ผมก็มาอยู่ท่าแซะเมื่อวานเจาะอยู่อำเภอปะทิว จังหวัดชุมพรนั้นก็ได้น้ำไปแล้วหนึ่งบ่อนะครับผมวันนี้มาวัดดวงกันที่ท่าแซะนะครับผมก็ปรากฏว่าบ่อนี้เจาะเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วได้น้ำแล้วน้ำดีด้วยนะครับผมน้ำเยอะมากนะเจาะลงไปอยู่ที่45 เมตรนะครับผมน้ำดีมากนะครับผม น้ำดีมากตรงนี้นะครับผม ตอนนี้ก็กำลังจะนำก้านขึ้นนะครับผมเจาะเสร็จก็ต่อไปก็จะมาถึงขั้นตอนนะครับผมการลงท่อกรุหรือท่อกันพังนั่นเองนะท่อไส้ใน4 นิ้วนะครับผม ทางเราก็จะทำให้เบ็ดเสร็จเลยนะครับผมเจาะได้น้ำลงท่อนะครับผม อันดับขั้นตอนสุดท้ายก็คือการลงปั๊มนะครับผมจะมีปั๊ม test ให้ดูนะครับผมอย่างอันนี้เราก็จะไม่ลงปั๊ม test เพราะว่าเจ้าของแกได้ว่า แกจะทำการติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ไปด้วยเลยนะครับผมก็จะได้ดูน้ำด้วยกันแต่บ่อนี้น้ำดีมากนะครับผมน้ำดีมากวันนี้ถือว่า เป็นอีกหนึ่งวันของอำนาจโซลาร์เซลล์ที่โชคดีนะครับผม ก็มีโชคดีบ้างโชคร้ายบ้างนะครับผมไม่ได้น้ำบ้างได้บ้างนะครับผมไม่ใช่ว่า ผมจะเจาะแบบนี้ได้ทุกบ่อนะบางบ่อผมก็ไม่ได้น้ำนะครับผมขาดทุนฟรีไปนะครับผมโชคดีวันไหนโชคดีก็แบบนี้นะครับผมวันไหนโชคร้ายก็ไม่ได้น้ำนะครับผม หรือว่านะครับผมบางครั้งไปเจาะลูกค้านะครับผม ทำไมของผมไม่ได้น้ำแรงๆแบบนี้นะครับผมพื้นที่แต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันนะครับผม พื้นที่เรามีต้นทุนต่างกันหมายถึงว่านะครับผมระดับน้ำบาดาลในพื้นที่ของเราไม่มีนะครับผมอย่างอันนี้น้ำบาดาลเขาดีนะครับผมเราก็เจาะได้น้ำอย่างที่เห็นนะครับผมแต่บางพื้นที่น้ำมีน้อยนะครับผมจะเอาน้ำเยอะมันก็ไม่ได้นะครับผมแต่เจาะให้หาน้ำนะเจาะได้นะครับผมมากน้อยคือเราไม่รู้นะครับผม ง่ายๆนะครับผม อันนี้ก็เป็นพี่ลูกค้าแกก็อยู่ที่ชุมพรก็เป็น FC ตัวยงของอำนาจโซล่าเซลล์แกบอกว่าแกดูทุกคลิปเลยนะครับผม ตัดสินใจลงใต้นะครับผมช่างแถวใต้เยอะแยะแกบอกว่าไม่เอานะเอาอำนาจโซล่าเซลล์นะครับผม ผมก็มาตามใจตามคำเรียกร้องเลยมาถึงชุมพรนะครับผมรถก็มาเสียกลางทางนะครับผมจ้างรถสไลด์ยกรถมาอีก 20,000นะครับผม มีที่นี่ที่เดียวนะจ้างรถสไลด์ยกรถเจาะมาเจาะน้ำนะครับผม ไม่รู้ว่ามาแล้วจะได้น้ำหรือเปล่าวัดดวงนะผมก็ นัดกับลูกค้าแล้วนะครับผมจะไม่เป็นคนไม่ผิดคำพูดนะครับผมนัดแล้วคือผมต้องไปแน่นอนนะครับผม รถจะเสียจะพังยังไงผมก็ไปหาท่านแน่นอนไม่ต้องกลัวนะครับผม บางที FC โทรมาว่าจ้างนะครับผม อยากเห็นตัวช่างอำนาจเหลือเกินนะครับผมขอโทษด้วยนะครับผมบางครั้งเนี่ยเราไปไม่ได้นะครับผมเพราะว่า งานเยอะนะครับผมบางครั้งก็ รถเจาะของผมจะมีอยู่ด้วยกัน3คันเนาะเดี๋ยวบอกก่อนนะครับผมมีอยู่3คัน3ชุดเนี่ยเป็นรถผมหมดทุกคันเลยนะครับผม ผมก็จะแวะเวียนไปตามแต่ละคันดูงานไปเรื่อยๆนะครับผม บางครั้งก็อาจจะได้พบปะกับ FC มั่งนะครับผมบางครั้งก็ไม่ได้เจอกันนะครับผม อย่างเมื่อวานก็1ชุดก็ไปเจาะอยู่ อำเภอเมืองปราจีนบุรีนะครับผมเจาะไป2ลูกปรากฏว่าไม่ได้น้ำเลยนะผมเจอแต่ขี้โคลนนะครับผม ก็ไม่เป็นไรนะครับผมเดี๋ยวผมไปแก้มือใหม่นะครับผมเจ้าอำเภอเมืองปราจีน นะครับผมเดี๋ยวผมไปวัดดวงให้อีกครั้งหนึ่งนะครับผมไม่ต้องกลัวได้น้ำแน่นอน นี่ครับผมอันนี้ก็เป็นเหล่าบรรดา FC ของผมอันนี้คุณลุงคนแรกเลยว่าบอกดูช่างอำนาจประจำ ดูไหมดูติดตามกันอยู่เนาะลุงเนาะ อันนี้นี่ผู้ว่าจ้างสวัสดีครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
อยู่ที่ไหนแจ้ง FC ด้วย
ท่าแซะชุมพรบางมาดเหนือ
ละมาดเหนือ
บางมาดเหนือ
ทำไมถึงตัดสินใจจ้างทีมช่างอำนาจโซล่าเซลล์
อำนาจโซล่าเซลล์ทีมงาน
ฮะ
โอเค
โอเคไหม
โอเคครับ
ยอมจ้างจากโคราชเพื่อจะมาชุมพร
โอเคโอเคผ่านผ่านผ่าน
ผ่านไหม
ผ่านครับ
ผ่านเนาะ
ผ่าน
นะครับผมอย่างผมรับประกันหลายอย่างหนึ่งไม่มีน้ำผมไม่คิดตังค์นะครับผมการเจาะบาดาลหรือการติดตั้งโซล่าเซลล์คือรับประกันกันยาวๆ หันหน้าตรงนี้อันนี้ได้น้ำยังได้น้ำแล้ว
ฮะ อ๋อ ได้แล้วโอเค
สบายใจ
สบายใจเหลือสองตาน้ำหนู
ปลูก ของตาน้ำปลูกทุเรียนเนาะไม่ต้องกลัวแล้ง
ไม่ต้องกลัวเนี่ยป่าเนี่ยจะโค่นแล้วจะทุเรียนหมด
ฝากบอกสำหรับคนที่อยู่เขตท่าแซะหน่อยบางคนเขาเจาะไปแล้วก็ไม่ได้น้ำกัน บอกเขาหน่อยว่าอย่าเพิ่งหมดความหวัง
ก็จะมุ่งหวัง
บอก อย่าเพิ่งหมดความหวังถ้ายังไม่เจอผม
มาเนี่ยอำนาจโซลาร์เซลล์เลย
ถ้ายังไม่เจอผมเนาะอย่าเพิ่งหมดความหวังนะครับผม
แล้วก็จ้างเอาเบอร์โทรไว้
เอาเบอร์โทรไว้
ครับ
สบายใจนี่ได้น้ำแล้วดีใจเลย
ดีใจ
ดีใจดีใจเจอน้ำ โอเคขอบคุณครับ ครับผมการทำงานก็ประมาณนี้นะผมทีมงานมาโซล่าเซลล์นะครับผมวันไหนได้น้ำก็ดีใจวันไหนไม่ได้น้ำก็น่าบูดนะครับผมขาดทุนนะครับผมอ้าวปะปนกันไปครับผมได้บ้างเสียบ้างไม่ว่ากันนะครับผมการทำงานนะครับผมการเจาะบาดาลก็คือการวัดดวงอย่างหนึ่งนะครับผมวันไหนดวงดีก็ประสบผลสำเร็จแบบนี้นะผมวันไหนดวงร้ายก็ไม่ได้อะไรนะผมแต่เราไม่ซีเรียสนะครับผมไม่ซีเรียสเรื่องขาดทุนอยู่แล้วนะครับผมไม่กลัวขาดทุนนะครับผมไม่ใช่ว่าเรามั่งมีร่ำรวยมาจากที่ไหนนะครับผมแต่เราเป็นคนใจถึงพึ่งได้นะครับผมไม่ต้องกลัวสโลแกนผมบอกอยู่แล้วไม่พุ่งไม่แรงไม่คิดตังค์มีปัญหาเปลี่ยนตัวไม่ต้องซ่อมเพราะว่ามันซ่อมไม่เป็นสวัสดีครับผม